ปกติแล้ว คนที่มาพระพุทธบาทนะครับ หลังนมัสการเสร็จก็จะกลับไม่ได้ขึ้นมาข้างบนนี้เท่าไหร่ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปอันซีน เขาพระพุทธบาทนะครับ ไปดูก้อนหินสมัย รัชกาลที่ 5 ที่ ท่านทรงเสด็จพระราชดำเนินมาแล้วก็จารึก ชื่อจปรไว้บนก้อนหินนั้นนะครับ สภาพรอบๆนะครับ 190 ขั้น บนยอดนะครับ ยอดนู้นลงมา เดินลงมาหน่อยหนึ่งมาถึงตรงนี้ เราก็จะเจอป้ายนี้ครับ เที่ยวโบราณสถานโบสถ์ร้างสระลั่นทม หินสลักจปรเจดีย์โบราณครับ เดี๋ยวเราไปกันลงไปทางนี้ครับ ตอนนี้เรามาถึงสระลั่นทมแล้วนะครับบริเวณด้านหลังของผม ป้ายสระลั่นทมนะครับ แล้วก็ด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็นสระ แอ่งเป็นแอ่งน้ำครับ แล้วก็จะมี บกปูนครับ สิ่งก่อสร้างอยู่ข้างๆ นี่ก็จะมืดนิดหนึ่งนะครับ ดงไผ่ ได้กลิ่นธูปนะครับ มีทางขึ้นไปฝั่งนู้นด้วย คือเห็นจปร เห็นแล้วนะครับ หมดกล้อง มีพี่เขานั่งทำความสะอาด
เออใช่มีส่วน มีส่วน สบาย
โบสถ์เก่านะครับ อายุประมาณ 400 ปี น่าจะสมัยพระนารายณ์หรือว่าสมัยอยุธยานะครับ ก็อันเนี้ย ค่อนข้างจะเป็นเก่านะครับ เดี๋ยวพี่หน่อย หรือพี่ทอชเขาจะพาไปดูก้อนหิน
ผมจริงๆไม่ได้ถ่ายรูปมันจะแบบ โน้ตมากตรง
อันนี้คือหินร5ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เรายืนดูตรงนี้แล้วเรามองเป็นระดับสายตาเราตรงนี้
อ๋อ โอเค สปร ตรงนี้นะครับ
ข้างล่างเห็นไหมข้างล่างตรงคลองจ๋า
ตรงนี้ 115
นะเลข 5
ครับ 115 น่าจะเป็นเหมือนแบบพระเกี้ยวอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ พระพุทธฉายก็มี แล้วก็ผาเสด็จก็มี แล้วก็ ผมจำไม่ถ้ำพระโพธิสัตว์ก็มีครับ อย่างนี้นะครับ หินจปร
เขาปิด คือปิดตรงนั้นก็ไม่ค่อยมีคนรู้
มีส่วน สบาย
อันนี้เหรอครับ
เพราะว่าตรงเนี้ย
เรามาถึงแล้วนะครับ ก้อนหินจากบันทึกของอ็องรีนะครับ ไม่ไกลจากก้อนหินจปรนะครับ ก็ลักษณะเป็นหิน3ก้อนเหมือนกันนะครับเรียงอยู่
เป็นผู้ดูแล แล้วเขาทางหลวงอ่ะทางหลวงอ่ะเขายกที่ดินให้เพราะว่าเขาเป็นคนที่นี่
ครับ ครับ เขาขึ้นมาทางนี้หรือทางนี้ครับ
ทางนี้ก็ขึ้นได้ครับ
ทางนี้ใช่ไหมอ๋อ
คือเขาลูกนี้มันจะเป็นลูกเตี้ยเห็นไหม
ครับ
มันจะขึ้นได้รอบทิศทาง
ถ้าผมจอดรถข้างถนนแล้วขึ้นมาได้ไหม
ไม่แนะนำเพราะว่า
มันยังรกอยู่ปะคืออย่าง
เขาไม่ใช้ไงเป็นทางที่ไม่ใช้แล้วมันอาจมันเดินได้แต่ว่าบางที
อ๋อเขาไม่ใช้ครับ
หมาเนาะ
อ๋อครับ
ใช่ป่ะเราต้องดูแลกัน
ย่าเนี่ยก็เกิด2443อ่ะรัชกาลที่ 5เป็นลูกของหลวงสวนคีรีแกปู่ก็หมื่น
ครับ 2443
พิหารไพจิตรเหรน
เป็นหมื่น ครับ
แต่ตรงนู้นก็จะมีไอ้เป็นเขาเรียกอะไรพี่ดำศาลเพียงตา
ไอ้เจดีย์เขาที่นั่นแต่ก่อนมันมีไอ้พวกอะไรนะศิวลึงอ่ะโยน
อ๋อ คีรับ
นักข่าวไทยรัฐเขามาเอาไปพิพิธภัณฑ์แล้ว
แต่ตรงนี้เขาจะเรียกศาลาหัวบ้าน
ศาลาหัวบ้าน
พอเลยไปหน่อยตรงเนี้ยจะมีศาลาแล้วก็มีศาลเจ้าพ่อศาลาหัวบ้าน
ครับ ครับ
ตรงเนี้ยน่าจะเป็นทางขึ้นโบราณเพราะตอนนี้เป็นคนโบราณอยู่
อืม
แล้วคนพื้นที่ดูมะขามต้นนี้ก็รู้
ครับ อ๋อ
เห็นป่ะ
อืม
แม่บอกไว้เวลาญี่ปุ่นมันเอามายิงเป้าก็มายิงตรงนี้ถ้าเสร็จยิงเลย เขาก็เลยปลูกต้นโพ